ค่ะ คุณครูทุกท่านเห็นสกรีนอยู่ใช่ไหมคะ
เห็นครับเห็นครับ
อุ้ยมาแล้วครูพิรุณ วิทยากรเรามาแล้ว <laughs> ดีค่ะ เห็นทาง โปรติสเพิ่งแชร์เข้าไปยังตกใจจนจนจะบ่ายโมงเลยนะเนี่ย อืม ทุกคนสบายดีไหมคะ พร้อมสำหรับค่ายหนึ่งไหมคะ ทำหน้าไม่แน่ใจ Genetic ก็ไม่มีอะไรมากนะแลบก็ไม่มี ทีนี้ก็เราก็จะไปแบบเดิมว่าเออมีท่านไหนมีอะไรอยากจะพูดคุยในประเด็นไหนหรือไม่นะคะ คราวนี้วันอาทิตย์อาจจะต้องเตรียมการสำหรับกิจกรรมวันพรุ่งนี้นะคะ หมายเหตุว่าอากาศไม่ดีซักผ้าก็จะไม่ค่อยแห้งอีกนะคะ อืม
ที่ที่สุรินทร์คือตกหนักมากครับตอนนี้
ใช่โคราชก็มืดเหมือนกันค่ะ
อ่า
นี่ติดอยู่ที่โรงเรียนกันใช่ไหมเนี่ย
พี่รุนอยู่ที่โรงเรียนครับเป็นโรงเรียนเล็ก
เออ งานงานเยอะ ค่ะ
ๆอ่า
ทีนี้เรื่องของ Genetics เนี่ยในในตัวเอาเริ่มจากกฎของเมนเดลก่อนก็ได้มีหรือว่าคำคำศัพท์คงจะเคลียร์กันหมดแล้วนะจะว่าไปแล้ว ที่เราเรามาเรียนอะไรกันอยู่ ท่านไหนมีอะไรอยากจะแบบว่า อยากจะคุย
สอนไม่เร็วเหรอ
หรือครูประสบการณ์มากมักจะเกิดปัญหาอะไรในการสอนเนี่ย เอามาแชร์กันก็ได้ถึงแม้ครูพี่ลุงจะแก้ปัญหาได้แล้วก็ตามอาจจะ แชร์แล้วก็ทำให้คนอื่นนึกออกว่าเออเรามีปัญหานี้ในห้องเรียนจริง
อาจารย์อาจารย์หนึ่งครับพี่รุ่นอ่าถ้าถ้าถ้าติดเนาะถ้าติดก็ติดติดตรง over dominant อ่ะตรงเป็น อ่าเราเรามีตัวอย่างอื่นๆแบบอ่าที่ที่ ที่นอกเหนือจาก ปกติเราใช้เราใช้ sickle cell กับการ กับการกระจาย sickle cell ของ กับมาลาเรียเนาะ แล้วเราก็เห็นว่า แล้วเราก็
ๆค่ะ
ครับมันมันมันพอจะมีตัวอย่างอื่นๆอีกไหมครับอาจารย์
โดยมากมักจะใช้ตัวอย่างของพวก บางที จุลินทรีย์ไหม ที่แบบกรณีที่เป็น over dominance ก็คือ ใช่ไหมคะ อีกชื่อมันก็ จีโนไทป์ที่เป็น heterozygous จะมีข้อได้เปรียบ ไม่ทราบได้ยินชัดกันไหมคะพอดีสัญญาณมันไม่ค่อยดี ซึ่ง heterozygous advantage หรือ over dominance เนี่ยจะต้องมีการพิจารณาเรื่องของเงื่อนไขทางสิ่งแวดล้อมด้วย ถ้าเราลงกลับไปที่ sickle cell เนี่ยเราก็จะเห็นว่า ถ้าสมมติว่าคนที่เป็น heterozygote ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มามีมาลาเรียระบาดข้อได้เปรียบจะไม่เกิดขึ้น ใช่ไหมคะ
คือพูดง่ายๆคือต้องมีต้องมีสภาวะเงื่อนไขแบบบังคับแบบเป็นกรณีอย่างอย่างที่
มีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาได้เปรียบอ่ะอืม
อืมอ่ะแสดงว่างั้นถ้าถ้าถ้าเราไปเราย้อนกลับไปที่
เนี่ยปรากฏการณ์ที่จะให้ข้อได้เปรียบ
ครับ อย่างอย่างเขาใช้กรณีของใบของใบพืชเนาะที่เป็นแบบ
ค่ะ
A ใหญ่ A เล็กแล้วแล้วตรงกลางมันมีมันมีขนาดที่ใหญ่กว่าอันนั้นอันนั้นสภาวะจะเป็นแบบนั้นเหมือนในหนังสือของสอวนเขาเขายกตัวอย่างเป็นใบไม้
เขายกว่าอะไรนะคะครูพิรุณไม้ยังไงนะคะ
เป็นโพลไม่มั่นใจว่าเขาใช้ตัวอย่างเป็นความสูงเป็นความสูงนะฮะความความสูงของต้นไม้ที่บอกว่าเหมือน homozygous ก็จะเป็นแบบอ่าปันเท่านี้แต่พอตรงกลางที่เป็น hetero อ่ะมันมันดูโดดออกไป พี่รุนแต่พี่รุนก็ไม่ได้ตามว่าว่าเงื่อนไขหรือสภาวะอื่นๆมันต้องมันต้องเป็นแบบไหนคือคืออย่างกรณีของของ sickle cell กับมาลาเรียมันมันยังพอมีมีแบบเหมือนมีสภาวะนะแต่อันเนี้ยไอ้ที่เป็นพวกความสูงมันใช้สภาวะอะไร
เออมันคือถ้าพูดถึงเรื่องนี้มันต้องไปดูเรื่องปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมจริงเดี๋ยวจะยกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งกรณีเช่นสมมุติแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์อะไรก็ได้นะคะทีนี้สำหรับแต่ละอัลลีลเนี่ยมันก็จะสร้างมันก็จะ encode polypeptide ได้คนละแบบใช่ไหมสมมุติว่ามันมีจีโนไทป์เป็น A A แล้วก็ A A prime แล้วก็ A prime A prime สมมุติแบบนี้ทีนี้ปรากฏว่าทั้ง A และ A prime เนี่ยมันสามารถสร้างโพลีเปปไทด์ได้ทั้งคู่ใช่ไหมคะแต่ว่ามันมันก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยอ่ะทีนี้ถ้าสมมติโพลีเปปไทด์ทั้งสองสายเนี่ยทำงานได้ดีที่อุณหภูมิไม่เท่ากันได้ดีที่สุดนะหมายถึง optimum temp ของมันเนี่ยไม่เท่ากันเราจะเห็นว่า heterozygote เนี่ยจะทำงานได้ดีในอุณหภูมิที่มันเหมือนจะเป็นช่วงกว้างอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างที่แบบยกขึ้นมาเองนะคะแต่ว่ามันมันอาจจะมีอยู่อย่างเงี้ยในธรรมชาติเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่อุณหภูมิมันอาจจะมีการแปรปรวนเราจะเห็นว่า heterozygous จะมี advantage ทันทีอย่างเงี้ย สมมติถ้าเป็นแบบนี้นะคะ อืม ก็คือเป็นเป็นเงื่อนไขในลักษณะนี้ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงคำนี้เนี่ยจะต้องบอกเลยว่า เออ มันมีเงื่อนไขอะไรที่ทำให้ตัว heterozygote มีข้อได้เปรียบค่ะ อืม ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คิดว่าสำหรับตัวคุณครูเนี่ยอาจจะมีความกระจ่างนี้แหละ แต่นี้เราอาจจะมาแชร์กันอย่างเมื่อกี้เนี่ยคือแบบเอ๊ะประสบการณ์ว่าแบบไปสอนแล้วมีอะไร เอออีกอย่างหนึ่งทำไมเด็กเวลาขึ้นมาในมหาลัยชอบจำกฎกฎของเมนเดลเกินคะชอบมีแบบถ้าทำโพลนะจะยกมือสามข้อกันเป็นส่วนใหญ่ <laughs> อันนี้ขอถามหน่อย
มีมีมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์หมายหมายถึงว่าสามข้อนี้เป็นยังไงครับ
นั่นน่ะสิคะถ้าทำโพลนะก่อนเริ่มสอนจะชอบทำอ่าในใครว่ากฎของเมนเดลมีสองข้อไม่ค่อยมีคนยกสามข้อเนี่ยตรึมเลยสี่ข้อมีหลอมแหลม
เอามาจากไหน
เออ เข้าใจว่าเด็กๆเนี่ยไปเอาข้อสรุปของเมนเดลจากการศึกษาผลการทดลองมานับเป็นกฎเช่นข้อสรุปว่าการมีอยู่ของลักษณะเด่นลักษณะด้อยเขาอาจจะมาเผลอรวมด้วยหรือเปล่าอืมอันนี้อาจจะแบบว่าลองเล่าให้คุณครูฟังเพราะบางทีเวลากว่ากว่าที่เราจะสรุปไปเป็นกฎเนี่ยมันมี story เยอะแยะเด็กก็เพลินไปนะคะอืม
อุ้ยอาจารย์แต่ story นี้น้อยเหมือนน้อยไม่มีนะลำดับที่เป็นแบบเนี้ยลำดับที่แบบแบบแบบอาจต้องไปหาอ่านอาจารย์ต้องอาจารย์ต้องส่งมาให้น้อยอ่านแล้วแหละ
เออ story อะไรคะอ๋อ ก็ story เล่าเล่าเรื่องการทดลองของเมนเดลไงเราก็ต้องเล่าใช่ไหมว่า
story ที่แบบว่า อ๋อ
F เอฟวัน
อ๋อ
เขาได้ลักษณะเด่นหมด เอฟ ทู แล้วทีนี้เมนเดลก็มีความสงสัยว่าเฮ้ยลักษณะหนึ่งมันหายสาบสูญไปหรือเปล่าก็เลยทำเอฟ
อ๋อ อ่า อ่า
วัน self
อ่าอ่าอ๋อโอเค
พอได้ผลมาปุ๊บเมนเดลก็จะมีโน้ตไอ้ตรงโน้ตนี่แหละ
อืม
โน้ตของเมนเดลก็คือลักษณะนั้นไม่เคยหายไปแต่จริงๆแล้ว
อื ม
ที่มันโผล่ออกมาได้อีกครั้งแสดงว่ามีตัวเก็บลักษณะซึ่งก็น่าเรียกว่าเป็น
อืม
เป็น concept ของยีนที่เมนเดลนึกขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็แล้วทำไมมันไม่แสดงออกมันมีอยู่มันมีลักษณะเด่นลักษณะด้อยเด็กอาจจะเผลอนับโน้ตตัวเนี้ยเข้าไปเป็นกฎหรือเปล่า
โอเค อืม อืม
ที่ทำไมเกินมาได้ตลอดตลกดีอืมนี่แหละค่ะ
มีมีมีอันหนึ่งอ่าอ่าอันนี้พี่รุ่นขอไปขอขอขออนุญาตทุกคนเด้อแบบเรียงไปก่อนเดี๋ยวถ้าใครมีอะไรคือทุกคนแทรกได้เลยนะมีมีนฤมลอีกคนหนึ่งคุณคุณนฤมลจาก เอ่อคำถามคือเราไม่มีเราไม่มีอะไรนะเราไม่มีพวก อ่าที่แน่ๆก็คือ epistasis นะไม่มีโผล่ในนี้แต่ว่าในในแคมเบลมีคำถามคือเราเราปรับให้มันมีคือปกติสอนอยู่แล้วแหละครับอาจารย์คือสอนแต่ว่า ปกติเราเราเรา test หรือเราทดสอบโรงเรียนเราก็จะบอกเรียนว่ามันต้องเป็นตามธรรมนูญเนาะอ่าแต่ณวันเนี้ยเหมือนอาจารย์นาคก็ฝากว่าธรรมนูญกับกับการอัปเดตนะก็คือให้อัปเดตตามแคมเบล แสดงว่าที่มันไม่ปรากฏในธรรมนูญตอนเนี้ย แสดงว่าที่มีอยู่ในแคมเบลคือเราใส่ไปได้เลยไหมอย่างเงี้ยครับ
ตาม
แต่แต่ใส่ไปแล้วนะครับแต่แค่บอก
คุณครูพิรุณ เออแต่แต่ครูพิรุณเคยได้ไปดูการ
ครับ
defend ข้อสอบใช่ไหม
ก็ก็เห็นอยู่สองครั้งครับครับ
ตอนที่ระดับชาติอะ เออ จะเห็นว่าเวลาจะเป็นจะตายเนี่ยสุดท้ายก็ต้องเอาธรรมนูญมาตัดสินพี่ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันนะตรงเนี้ยเอาจริงๆอ่ะ คือแคมเบลเนี่ยมันมันก็เกินธรรมนูญอยู่แล้วแหละมันเป็นคนที่เขาเขาเขียนหนังสือแคมเบลเขาเขียนไปโดยจิตบริสุทธิ์ว่าด้วยเรื่องของโลกชีววิทยามีอะไรควรรู้ก็ใส่ไป แต่ตอนนี้ธรรมนูญมันเหมือนเป็นกรอบการแข่งขันน่ะ อืม พี่ก็คิดว่าถ้าสมมติมีคนทะเลาะกันขึ้นมาว่าเอ้ยถามมาได้ไงข้อสอบเรื่อง
นั่นแหละครับถ้า
epigenetic ไม่มีในธรรมนูญนะโดนตีตกได้เหมือนกันแต่ถ้าเราอยากจะพูดด้วยเห็นแก่ประโยชน์เด็กในเรื่องการเรียนรู้
อืม
พี่ว่าได้ อืม ค่ะ ก็ก็เลยไม่รู้จะคำตอบที่ถูกมันจะเป็นยังไงก็ต้องต้องแบบว่าเออไอ้ตรงเนี้ยให้ไปเนี่ยเพื่ออะไรแต่ว่าต้องต้องรู้เลยว่าถ้าสังเกตเวลาไปเถียงกันในเรื่องของการ defend ข้อสอบเพื่อจะสกรีนข้อสอบเข้าไปแข่งอ่ะ สุดท้ายก็จบที่ธรรมนูญทุกทีอ่ะอืม ก็เลยเป็นแบบนั้นนะ ปกติโรงเรียนมัธยมพูดถึง epigenetics ไหมคะถ้าไม่ใช่เป็นเด็กโอลิมปิก มีไหมคะ
ก็ก็
ไม่
ใน
สอนทั่วไปเหมือนกันค่ะ
ไม่มีใช่ไหมคะคุณนฤมล
เอ่อถ้าถ้าห้องธรรมดาเลยไม่มีค่ะแต่ห้องพิเศษก็คือเราก็จะเสริมให้สำหรับเผื่อเขาไปต่อยอดในสอวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะ อืม ก็นี่แหละก็เลยคำตอบก็ <laughs> ก็ถือว่าเด็กจะได้รู้เยอะขึ้นแต่ว่าถ้ามีคนแบบว่ามันก็มันยังไม่ได้อัปเดตธรรมนูญอะเรื่องของเรื่อง อืม
เหมือนเหมือนวันนั้นประชุมประชุมในในที่ประชุมใหญ่ เหมือนว่าการปรับเราจะปรับคือคือด้วยความที่มันไม่เป็นตัวหนังสือแบบแบบแบบ แบบแบบแบบเหมือนอย่างอันนี้มันมีธรรมนูญไว้รอเนาะมันมีธรรมนูญกลางเป๊ะอ่ามันเป็นตัวหนังสือแต่ว่าตอนนี้คือเราเราก็ยังไม่เห็นที่เป็นแบบแบบ
ค่ะ
ตัวอักษรมาเนาะแต่การปรับบอกว่าให้ปรับ ไปตามแคมเบลซึ่งซึ่งเราก็ปรับแหละเพราะเราเราได้ถือโอกาสมา เราเราเลยใช้จังหวะใช้โอกาสในการแบบเหมือนมา เขาเรียกมาทำอะไรมาคุยกับอาจารย์หรือมามามาให้อาจารย์แบบเหมือนเคลียร์บางจุดบางอย่างเนาะแต่พอ
อืม ค่ะ
พออย่างเงี้ยคำอย่างพันธุศาสตร์อะมีชัดเจนมากทุกๆๆมาอย่างนี้
ค่ะ
ทุกอันทุกอันก็มี
ใช่
แต่พอพอบอกว่าต้องต้องอัปเดตตามคำว่าอัปเดตตามคือสิ่งที่เกินอยู่ในนั้นเอามาใส่หรือคำว่าอัปเดตอัปเดตเฉพาะส่วนที่มีในนี้แต่อันนี้น้อยก็ยังไม่ได้
อืม
ยังไม่ได้อะไรเพราะว่ามันชัดมากของพันธุศาสตร์นะเพราะมันมีอย่าง epistasis เนี่ยมันไม่มันไม่มี พอมันไม่มีก็เออเราจะเราจะใส่ไปตรงไหนแต่สอนอ่ะเชื่อว่าทั้งทั้งสองศูนย์อ่ะสอนละสอนสอน ตัวอย่างของ epistasis เนี่ยแน่นอน แต่ epistasis ก็มีตั้งหลายแบบมากก็ไม่ได้สอนทั้งหมดนะฮะสอนแค่แค่ให้เห็นภาพว่ามีแบบ
อืม
มีมีปฏิสัมพันธ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ
อืม
แล้วเราก็ไม่กล้าไม่ไม่เคย test นักเรียนด้วยด้วยตัวนี้เลยเพราะเรารู้ว่าอ่ะเราก็จะจะอิงธรรมนูญนะ
ก็จริง คือพี่พี่เข้าใจนะว่าคือตัวเองอะคิดว่าคำว่าอัปเดตตามแคมเบลหมายความว่าในประเด็นที่เราจะ
ครับก็
cover ถ้ามันมีความรู้ใหม่หรือมีการปรับให้ทันสมัยก็ให้เอาตามแคมเบลอย่างเช่น taxonomy นี่เขาจะชัดใช่ไหมคะ เพราะว่าเหมือนกับมันมีการปรับไปเรื่อยๆแต่ว่าในในกรอบความรู้เนี่ยถ้ามันมีการปรับปรุง ให้ ให้ไปตามแคมเบลแต่อย่างที่ครูพี่รุนบอกเห็นด้วยมากเลย genetic มันค่อนข้างตกผลึกแล้ว มันก็ไม่เห็นมีอะไรนอกจากเราจะใส่ประเด็นใหม่เพิ่มเข้ามาในธรรมนูญส่วนตัวเข้าใจว่าอย่างนี้นะคะ ก็จะว่าไปว่าคำว่า epistasis นี่มันก็มีมานานแล้วนะมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ว่าเพียงแต่ตอนหลังมันเริ่มมาได้รับความสนใจเพราะมันมี implication ทางการแพทย์ เยอะคนก็เลยสนใจ อืมแต่ว่าโอลิมปิกจะเอาหรือยังเราก็ไม่เคยได้ยินว่าเขาอัปเดตเนาะ อืม หรือคุณครูท่านอื่นคิดยังไงคะเพราะดีว่าก็ไม่ได้สอนค่ายหนึ่งมานานแล้วอ่ะ อืม เข้าใจว่าอย่างนี้นะคะครูพิรุณไม่งั้นเนื้อหามันจะหนาขึ้นมาอีกเยอะเลยใช่ไหมคะถ้าเราไปอ่านแคมเบลกันอะ ว่าไปก็เด็กมัธยมก็ประมาณนี้แหละโอ้ยเรียนมากเหนื่อย เออ ทีนี้ epistasis ที่ครูพิรุณพูดขึ้นมาเนี่ย ก็ ก็จริงนะมันก็ไม่ได้อยู่ในคำธรรมนูญจริงๆแต่ว่า concept ของมันเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งเพราะว่ามัน มันไปเสริม คำว่า interaction คือมันเป็น interaction ระหว่างยีนใช่ไหม epistasis ดังนั้นเนี่ยเด็กจะได้ differentiate ระหว่าง interaction of alleles กับ interaction of genes ถ้ามองในเรื่องของความรู้เนี่ยมันดีมากเลย เพราะว่ามันเข้าใกล้ไอ้บทเรื่องบท extension นี่มันสวยงามอย่างนี้ มันทำให้เราเข้าใกล้ความเข้าใจธรรมชาติน่ะ ธรรมชาติที่แบบลำพังแค่คุณถือกฎสองข้อเดินไปรอบๆ คุณจะงงได้ ใช่ไหมเห็นว่าทำไมดอกไม้หลายสีวะ ตกลงอะไรยังไง เอออะไรแบบเนี้ยทำไมหมู่เลือดมีมากจังเลย อะไรแบบเนี้ย แต่พอเรียน extension ปุ๊บเนี่ย ความสวยงามมันอยู่ตรงนี้มันทำให้เราเข้าใจธรรมชาติ ดังนั้นการอธิบายเรื่อง interaction ของ allele ที่มีนอกเหนือจากเด่นข่มด้อยสมบูรณ์ก็ทำให้เข้าใจธรรมชาติมากขึ้น interaction ของ genes ก็เหมือนกันก็ดี เออว่าไปในนี้มี polygenic inheritance ไหมเนี่ย
อ่าในนี้ในนี้จะเป็น multiple gene ครับครับ
อ๋อ multi multiple genes
ครับซึ่งเราก็อ่า
อ่าอันนี้อันนี้ อ่าอันนี้เขาก็เปรียบเทียบเห็นไหมคะ เป็น multiple allele กับ multiple genes
ครับ
แต่จะว่าไปของสองอย่างนี้ไม่ควรมาเทียบกันเท่าไหร่นะ มันดูห่างๆกัน <laughs> ก็โอเค อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ อืมเรื่องศัพท์เด็กจะสับสนง่ายค่ะ อืมนั่นแหละ Genetic จากสมัยก่อนนะครูพี่รุนเราจะรู้สึกว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนนะ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นอะไรที่นิ่งกว่าอื่นนะ เอาจริงอะ taxonomy ยาก แต่เป็นเพราะคุณครูเก่งๆเยอะอะแหละ คุณครูเก่งๆออกไปแบบสอนเยอะก็เลยทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเยอะมากเลยนะคะเยี่ยมเลย
อาจารย์ครับมามาอย่างกรณีของ multiple อัลเอ้ย multiple multiple gene เนี่ยอ่าอันไอพี่รุนพี่รุนจำไม่ได้จริงๆว่าหนึ่งยีนนั้นน่ะจะต้องเป็นสองอัลลีล
อืม
<coughs> อย่างเดียวหรือ หรือขออภัยคือคือ multiple allele คือหนึ่งยีนแต่หลาย allele แต่ multiple gene คือหลายยีนคำถามคือที่ที่แบบติดตัวอยู่ก็คือหนึ่งยีนนั้นเนี่ยสามารถเป็น multiple allele ด้วยได้ไหมหรือหรืออ่าหนึ่งยีนจำเป็นจะต้องเป็น di allele คือเป็นแค่สองสองสองไปซึ่งถ้าถ้าอ่า เขาเรียกอะไรคือคือยังไม่ยังไม่เห็นตัวอย่างว่าอย่างเช่นอย่างเช่นยีนที่ควบคุมความสูงสมมติมีห้ายีนหนึ่งยีนเนี่ยจำเป็นไหมที่เขาจะต้องมีมีแค่สองอัลลิวมีมันมันอาจจะมีบางยีนที่เป็นสามหรือสี่หรือห้าอัลลิวได้ไหมอย่างเงี้ยครับพอดียังไม่เห็นตัวอย่างไม่ไม่ไม่เคยหาตัวอย่าง
พี่ว่า ถ้ามันคิด คิดคิดกันตามจริงมันน่าจะเป็นไปได้ค่ะ แต่ประเด็นก็คือลักษณะที่เป็น
อ่าครับ
polygenic inheritance อะโดยตัวมันว่าจะดูกี่ยีนมาเกี่ยวข้องอ่ะก็ซับซ้อนพอแรงอยู่แล้วใช่ไหมถูกไหมคะ จะดูว่าเอ๊ะ character เนี้ยมีกี่ยีนมาเกี่ยวข้อง ถ้ามันมีสักยีนกี่ยีนก็คือยีนกี่ locus นั่นเองเนาะ มันมันก็ยากอยู่แล้วอะทีนี้ เอฟเฟกต์ของมันก็มามีผลร่วมกันต่อลักษณะเดียว ทีนี้ถ้าจะบอกว่าณณณ locus หนึ่งยีนยีนหนึ่งเนี่ยมันมีมันอาจจะเป็นแบบ เป็นแบบมีมีสองอัลลีลหรือว่าเป็น multiple allele ในประชากร คิดว่ามันเป็นไปได้ อืม ที่มันคือ มันมันเป็นไปได้อะ อืม แต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีใครศึกษาไปจนขนาดนั้น เพราะเพราะมันน่าจะยาก ด้วยความที่การแสดงอิทธิฤทธิ์ของมันเนี่ย เป็นผลร่วมกันของยีนหลายตำแหน่งอยู่แล้ว ทีนี้จะไปดูว่า เอ๊ะไอ้ตำแหน่งนี้เนี่ย มันจะมีกี่อัลลีลอยู่เนี่ยน่าจะน่าจะยากเข้าไปอีกเหมือนกันนะคะแต่ทีนี้ถ้าเรามาคิดตอบแบบโดยโดยธรรมชาติเลยเนี่ย จริง ๆ มันไม่ได้มีข้อใดมาจำกัดว่ายีนตำแหน่งนี้จะต้องมีเพียงแค่ หนึ่งอัลลีลเท่านั้น โดยเฉพาะถ้าเราพิจารณาในระดับโมเลกุล สมมุติว่าเราจะบอกว่าฟีโนไทป์คือโพลีเปปไทด์ที่สร้างขึ้น ใช่ไหม ถ้ามองอย่างนี้ปุ๊บโอกาสของการมีอัลลีลมากกว่าสองรูปเนี่ยยิ่งยิ่งสูงขึ้นไปอีก อืม
อาจารย์คะแล้ว
ค่ะคุณครูสุภาพร
multiple gene กับ polygene นี่อันเดียวกันไหมคะ
เข้าใจว่าอันเดียวกันนะคะ ค่ะ ก็คือเป็นเป็น poly หลาย
อ๋อ
multiple หลาย แต่ว่า multiple gene เราไม่ค่อยได้ยินคำคำนี้ไหม หรือว่าคุณครูสุภาพรส่วนมากจะได้ยินคำไหนบ่อยกว่ากันคะ
เหมือนที่เราสอนใน นั้นเป็น polygene
ใช่ ในเทคเขาจะใช้คำว่า polygene เนาะลักษณะนี้ก็จะเรียกว่าเป็นมีการถ่ายทอดแบบ
เป็น
polygenic inheritance ค่ะ
เป็นเป็นคำเดียวกันเลยครับของวงเล็บเพียงแต่ว่าในปัจจุบันเราใช้เป็น
คำเดียวกัน
polygene นะแต่ว่าถ้าเป็นในในเล่ม
ค่ะ
เล่มของมูลนิธิสวนอ่ะเขาจะเขาจะเขียนเป็น multiple gene ก่อน แต่ว่าก็
อืม
ก็เหมือนมันถูกแทนที่ด้วยคำว่า polygene ไปแล้วอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยแต่แต่ก่อนในชีตผมก็ใส่นะเดี๋ยวใส่เป็น
ค่ะ
multiple gene นี่แหละ แต่ว่าก็อ่าเรียกจน จนเป็น polygene ละก็คือพูดง่ายๆก็คือใช้คำศัพท์คำนี้แทนไปแล้วครับ
ค่ะ
สมมติก็คือคำเดียวกัน เป็นความหมายเดียวกัน
เดียวกัน เป็น synonym อืม ก็นี่แหละประมาณนี้ จะดูแบบ เนื้อหาที่ครูพิรุณสอนก็เยอะนะ แน่นนะ เดี๋ยวนี้เด็กปีหนึ่งมหาลัยเรียนน้อยมากเลยพอดูแล้ว คือแบบเรา เอาออกไปเยอะอืม ค่ะคุณครูสุภาพรมีอะไรจะแลกเปลี่ยนอีกไหมคะเรียนเชิญเลยนะคะ คุณครูท่านอื่น
ไม่มีค่ะอาจารย์พอดี สอนเมื่อหลายปีแล้วค่ะ
ค่ะหรือคุณครูเอาประสบการณ์มามาเล่าก็ได้ค่ะอยากอยากฟังเหมือนกันแบบมาเล่าแบบสู่กันฟังอะไรเงี้ยประสบการณ์คุณครูที่แบบ
ก็เลย จำจำไม่ค่อยได้
เออ หรือหรือแม้คุณครูจะแก้ปัญหาไปแล้วอะไรเงี้ยแต่บางทีอาจจะมาแชร์ได้ อืม
อาจารย์ยังไม่ยังไม่มีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวคุยคุยไปอาจจะนึกออกนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ท่านอื่นมีอะไรไหมคะ อุ้ยเมื่อเช้าเรียนโปรติสกันกลุ่มนี้หรือเปล่าคะ รู้สึกเรื่องนี้ยากเหมือนกันนะโปรติสเนี่ย ตัวเองนี่แบบ รู้สึกมันสับสนมากเลย
คุณครูนฤมล คุณครูนฤมล
ครู ต้องให้ครูน้อยเรียก
ค่ะคุณครูพิรุณ
พอดีสอนด้วยกันเพื่อนกันสอนด้วยกันก็เอ่อเผื่อเผื่อมีตรงไหนเพิ่มไหมแน็กกี้
อ๋อ
ก็
เราคือ
โดย โดยส่วนใหญ่มันก็
ตอนตอนเราแบ่ง อ่า
มันมันมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ มันเป็นมันมี step ของมันอยู่แล้วอะค่ะไอ้พันธุศาสตร์
อืม
อืมส่วนใหญ่จะแบบว่าไปเจอข้อสอบที่หลากหลายแล้ว
ใช่ ค่ะ
แล้วแล้วก็ต้องเอามานั่งคิดว่าเอ๊ะมันมันยังไงมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะถ้าถ้าในส่วนเนื้อหาก็ ไม่ได้มี
ใช่ใช่
นั่นนะคะส่วนใหญ่จะไปเจอข้อสอบที่หลากหลายมากกว่า
พอพอเราศึกไปเรื่อยๆมันก็จะเป็น
เพราะว่า
step อย่างคุณครูว่าจริงๆแสดงคุณครูตกผลึกมากเลยนะ ค่ะจริง
แต่หมายความว่าบางทีแบบเนื้อหาเอ๊ะอันนี้เหมือนไม่มีในธรรมนูญแต่ออก อย่างบางทีก็เจอ
เออ
epistasis บางทีก็เจอโอบอมเบเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ต้องเอามาเพิ่มให้เด็กอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่ตัวบอมเบย์นี่จริงๆถ้าคิดไปลึกๆมันก็ไม่เกินธรรมนูญใช่ไหมคะ step การคิดทำความเข้าใจเรื่องบอมเบย์อะ
ค่ะก็ก็
ค่ะ
ได้อยู่ค่ะ
ก็ ไอ้ไอ้บอมเบย์นี่โอเคอยู่แต่ epistasis นี่อาจจะเถียงไม่ได้เลย <laughs> ว่ามันเกิน ไม่ได้เขียนไว้แต่บอมเบย์ถ้าคิดไปในแต่ละ step ก็ขึ้นกับการออกแบบโจทย์ที่ถามนี่แหละ อืม บางทีข้อความที่ใช้เนี่ยเขียนให้มันไม่เกินได้แต่ว่าคล้ายๆว่าเป็นมันดูซับซ้อนขึ้น ค่ะ เพราะมันก็คือสองยีน ที่ ทำงานคนละที่กันแต่ดันมาเกี่ยวกัน อืมค่ะ อืม เป็นแบบนั้น แล้วคุณครูท่านอื่นมีอะไรจะแชร์ไหมคะ แสดงคุณครูนะเรื่องมนต์ครูพี่รุนก็สอนเรื่องนี้มานานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสอนสอนพร้อมๆกันครับ
เอ่อ หนูน่าจะน้อยกว่าครูพิรุณค่ะ <laughs> เพราะศูนย์สุนัขสุรนารีเริ่มปีห้าเก้าครูพิรุณน่าจะ
อืม
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นค่ะ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่รู้เนื้อหาส่วนนี้ในโรงเรียนอื่นๆที่เขาอาจจะไม่มีครูที่แข็งแกร่งนี้เขายังสอนเป็นยังไงนะ จริงๆนอกเหนือจากอบรมครูนักเรียนแล้วคุณครูที่เก่งๆน่าจะอบช่วยอบรมครูด้วยนะน่าจะสนุก แต่ทำไหวกันหรือเปล่าไม่รู้
อุ้ยแต่แต่แต่อ่าในมปลายหนังสือมปลายนะครับอาจารย์จริงๆคือหนักมากแสดงว่าคุณครูก็คือ
หนังสือดีนะจริงๆอ่ะ
ก็ sex link อ่ะแบบที่เป็นแบบเอ่อ recombinant นะฮะที่แบบที่มี crossing over แล้วก็คือหาเปอร์เซ็นต์ recombinant อ่ะคือตรงนั้นคือมาหมดเลยคือแบบอุ๊
อ่ะ
จนจนจนส่วนขยาย
อันนี้หนังสือมปลายเหรอคะ
มปลายครับจนจนหลังๆก็คือผมก็ต้องเติมอ่าพวกเติมการหา recombinant บางส่วนลงไปอ่ะบาง บางก็ได้บางแบบเนาะที่ที่พอหาได้อะที่พอคุยกับเด็กได้ว่าโอเคในเมื่อมันเป็น อ่ามันเป็นอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ sex link ขอไว้ linkage ครับ
เออ linkage ค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวไปดูซูมก่อน sex link sex limited sex influence เอ๊ะแต่ไม่มี linkage หรือเปล่าฮะ
ไม่มีไม่มี linkage
อ๋อเนี่ยแสดงว่าสอวนเนี่ยน้อยกว่ามปลายอีกนะฮะ
จริงจริงๆอ่ะ ไม่อยากให้เด็กเรียนมากจนมปลายเลยให้ตายเถอะ <laughs> สงสาร
อุ้ยแต่แต่อันนั้นคือแบบหาจนจนแมงวีจนสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะเด็กจำสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จนขึ้นใจแล้วนะว่า เพราะมันเป็นตัวอย่างนะมันเป็นตัวอย่างของ ของการการอธิบาย linkage ที่ว่ามันอยู่แล้วมันมันอยู่แล้วมันมีคำถามว่ามันอยู่ใกล้กันมากน้อยขนาดไหน crossing over แล้วเป็นยังไง อ่าโอกาสเซลล์สืบพันธุ์เนี่ย
อืม
อ่า ไม่เป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะแล้วมันเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่อย่างเงี้ย อืม
อืมคือ
โอ้ตอนแรกตอนแรกผมเข้าใจว่ามันอยู่ในหัวข้อ sex link
อืมไม่มี
อ่าพอมาดูดีเฮ้ยไม่มี linkage เหมือนกัน
ไม่มี
โอเคครับงั้นไม่ไม่พูดถึงละ
แต่แต่ถ้าพูดถึงการศึกษามปลายอะคิดว่าบางทีเนื้อหาบางอย่างที่มันต้องรีดพลังจาก เด็กวัยรุ่นพวกนี้มากไปก็สงสารเขาเหมือนกันเนาะเพราะว่าจริงๆอ่ะสิ่งที่เขาควรจะได้คือ concept ของการว่าถ้ายีนอยู่ไกลกันโอกาสเกิด crossover เกิดขึ้นได้เยอะน่าจะพอตรงนั้นแหละกำลังสวยงาม แต่ไอ้เรื่องเปอร์เซ็นต์ linkage มันค่อนข้างจะลงมา analysis แล้ว ก็ช่วยช่วยต่อยอดก็ได้แบบว่าแล้วพอเอาเข้าจริงเข้ามหาลัยมานะก็ไม่เห็นเหลืออะไรเลยนะ เออคือหมายว่ามันหนักไปอ่ะอยากจะให้แบบเออเอาแบบแน่นๆในตัวหลักแล้วก็เออค่อยๆเรียนเรียนต่อๆไปเพราะว่าเด็กไทยเรียนเยอะ อืม